สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ ผมพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดพี่น้องมื้อนี้ พูดนะเบิ่งบรรยากาศ ฝนมาแล้วพี่น้อง อีใส่ได้จากหลังเด้อนี่ เอาเบ็ดมายี่สิบหลังคือเก่าแล้วพี่น้องค่อยเบิ่งเด้อนี่เด้อ เริ่มใส่แล้วหลังแรกหลังแรกเป็นเหยื่อทากครับ มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนพี่น้องเดี๋ยวค่อยจับท้ายนะครับเนาะ ตอนแลงตอนหยังทำมาได้ได้มายามก็ค่อยเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ไปพี่น้องเบ็ดยี่สิบหลัง ขออนุญาตใส่เบ็ดครับฝนนี้ตกพี่น้องถ้าได้มาลุ้นมายามน้ำกัน เดี๋ยวอีทายให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับฝนกำลังลิ้นพี่น้องเลย เฮาพ่อเงียเขียดเฮาก็เก็บเขียดนะครับจับเขียดใส่ไปเรื่อยพี่น้อง นะเวลาเฮาพ่อเงียแปลกๆเฮาก็ เฮาก็ใส่ไปครับ พี่น้องมันมี หม่องเขินๆก็มีครับ น้ำมันบ่ทันทั่วนาพี่น้องแต่เฮาก็ใส่เบิ่งไป หม่องใดเฮาได้เขียดเฮาก็จับเขียดใส่ครับ ฝนกำลังลิ้นปล่อยๆเลยพี่น้องเลย เออ ใส่เบ็ดได้จักคำเนาะบัดนี้เนาะ เฮาก็หาหม่องที่มีหม่องที่มันมีน้ำนะพี่น้องนะหม่องใดมีน้ำเฮาก็ใส่ไปครับ ไปพี่น้องโอ้ยขออนุญาตครับโอ้โหสะดุด สั่นๆแน่ ไปพี่น้องลุย นี่ผมเลือกหมายที่ หมายเขินๆพี่น้องเพราะปลานาเนี่ยผมอ่านว่า มันต้องขึ้นมาเวลาน้ำลาดนะครับน้ำไหลเนี่ยปลาอีขึ้นไปสุดนะครับ เพราะปลาขึ้นไปสุดปุ๊บอันพุ่นแถวลึกครับอันพุ่นแถวลึกผมไม่ได้ลงไปใส่ครับ ผมใส่แถวเขินครับ มันก็น่าจะขึ้นมาขึ้นมันมองเขินๆนี่นะครับนะ แต่ว่าไอ้สุดพุ่นสุดพุ่นก็บ่ได้ใส่ครับเพราะว่า เวลาน้ำมันอีไหลลงเนี่ยมันบ่ได้ไปขึ้นไปสุดๆปานนั้นหรอกมั้งครับนะผมมองสั้นนะ หรือพี่น้องมีความเขียนจังใด แต่ว่าผมกับอีใส่แถวเขินนะครับแถวเขินแต่บ่ได้เขินที่สุดครับ เลือกใส่บิ่งร้องสุดท้ายบิ่งอย่างเสียครับนะน้ำก็บ่ได้ว่าถือว่าหลาย แต่รอเบิ่งครับพี่น้องผมอ่านหมายอีถือบ่หรืออีผิดนะครับ แต่ว่าใส่มาบ่มีเสียงปลาตีเลยนะครับบ่มีเสียงปลาตีบ่มีหยังเลย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยามคืนน่ะถ้าผมได้ออกมานะครับเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงปลาตีกัน ตีมึงแล้วค่อยง่ายนะพี่น้องเนาะไปพี่น้องมื้อนี้ใส่ให้มันเบิดก่อน มาใส่หลังสุดท้ายเสร็จแล้วพี่น้องนี่ก็เป็นเวลา หกโมงอีกครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอยามเบ็ดน้ำกันจากขาวครับพี่น้องยามรอบเดียวพอนะจากทุ่มนึงค่อยมายามครับ นะเดี๋ยวเราไปหาจับเขียดจากน้อยพี่น้องเดี๋ยวเพื่อมีเขียดนะครับเนาะ ยังใส่ไม้ไม่มีเสียงปลาตีเลยพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นกันครับพี่น้องรอบ รอบแรกเลยพี่น้องเนาะ พี่น้องมาจับเขียดพี่น้องเห็นบ่นี่ เขียดอีโม่ครับ นี่ครับ นี่เขียดอีโม่พี่น้องเลย จับไปใส่เบ็ดพี่น้อง ไปไทยเงียเฮา นี่ครับ ไปพี่น้องหาจับเขียดจากยี่สิบโตไปเปลี่ยนเบ็ด มาพี่น้อง ยามเบ็ดมาฮอดครึ่งนึงเหรอ เงียเบิดทุกหลังพี่น้องเลย งึดหลาย ปลากินหลังเดียว หลุดคอโล เออ ไป รุ่นน้ำกันต่อครับ ไอเงียเขียดพี่น้องเงียเขียดคือเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งน้ำกัน ทายเงียเขียดเมื่อกี้นี่เดินกลับมา คือเฮ็ดงาน นั่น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  ลุ้นกันพี่น้อง ปลายังปลายัง อุ้ยปลาดุกพี่น้องเขียด อุ้ยดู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  มันยอกเขียดแล้วพี่น้องอุ้ยเผื่อ ปลาดุกอะ มามามาหมานหมานหมานขออนุญาตปลดครับ ปลาดุกยอกเขียด มาพี่น้องคือจังปลาตีพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องเบิ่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 งโอ้โอ้โอ้อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วโอ้ย หลังนี้ก็กินพี่น้องหลังนี้ก็กินกินเลี้ยงหลังเลยปลาดุกอีกแล้วพี่น้องอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเด้อสั่นเลยพี่น้องเลย ว้าย อุ้ยพี่น้องนี่ อุ้ยนี่ปลาดุกพี่น้อง ปลากินอีกหลังนึงพี่น้องไปเบิ้ง ไปเบิ้งไปเบิ้งกินเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเลย เห็นดิ้นตามตามอยู่เมื่อกี้นี่ อยู่บ่ล่ะ โอ้อยู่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  อุ้ยนี่ นี่ปลาดุกพี่น้องปลาดหมานนะวะ ปลาดุกเลี้ยงหลังเลยพี่น้องเฮ้ย มุมนี่ สามแต้ม เนาะ ปาดเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย สั่นแน่อย่าว่ากันเด้อ เนาะ มาหมานเอาตอนมุมพี่น้อง เนาะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ปลาดุกนาครับ พุ่นน่ะ มาหมานเอาตอนมุม ว้ายสั่นเบิดผมก็ได้บ่เคยได้ จังซี่เที่ยปีเนี่ยสามหลังซ้อนเลยเว้ย ไปพี่น้อง สรุปผลงาน ตอนกลางคืนมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ดีได้ไปเบิ่งพี่น้องเลย นะ บ่ได้ว่าไปเบิ่งก็บ่ได้กลับเลยแหละใส่เสร็จมันก็มืดพอดีก็เลยยามต่อเลยครับจับเขียดยามต่อ ไปพอได้ต้มหม้อปลาร้าอยู่พี่น้องปลาดุก มื้อเช้ามาลุ้นกันต่อครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับ นี่เป็นเวลาตีห้าพี่น้อง ผมมายามเบ็ดแล้ว มากู้เบ็ด ถ้าช้าหลายเด็กน้อยอีตื่นครับ เราต้องมาแต่เช้าๆจักหน่อยครับ อุ้ยพี่น้องหลังแรกก็กินเลยพี่น้องเอ้ย หลังแรกกินเลยพี่น้องเด้อ เห็นแต่หนวดพี่น้องเอ้ย หลังแรกแหกหมานออกมา อึ๊บ อุ๊บ พี่น้องพี่น้อง โอ้ยปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุกคือเก่าหั่นล่ะ อ่ะ ไปนี่ก่อน ฮอยติดตั้งแต่โดนแล้วครับนี่ ติดแต่ พู้นล่ะแต่ผมกลับแล้วเบิ่งแล้วนี่ พันมุนิปุยเลย มาเบิ่งตอนเช้าเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือจัง เสียงหอยดิ้น นี่ เสียงหอยดิ้นพี่น้อง ปลาคอปลาคอนี่ นี่ตัวงามๆอ้วนเลยพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก็ได้ อ่ะมาละ สรุปผลงานตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าก็ได้มาอีกสี่แต้มครับปลาคอสามปลาดุกหนึ่ง รวมยอดเบ็ดยี่สิบหลัง ถือว่าหมานอยู่ครับได้ อยู่แปดแต้มนะครับเนาะอยู่แปด อยู่แปด โตเลยถือว่าหมานอยู่แล้วครับ ใส่เบ็ด ยี่สิบหลังแปดแต้ม พอได้อยู่ได้กินครับบ้านเฮานะครับเนาะ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมนะครับเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายเบิ่งทุกหลังเด้อครับ เพราะว่าฟ้าวนะว่าตอนเช้าๆแบบนี้ครับ ผมไปตั้งแต่บ่ทันแจ้งเลยพี่น้อง นี่ก็ยังบ่ทันแจ้งอยู่ ไปแต่เช้า เพราะว่าเดี๋ยวเด็กน้อยมันสิตื่นครับ เพราะลูกต้องไปโรงเรียนอีก แม่ต้องเฮ็ดกับข้าวอีก ถ้ามันตื่นแล้วมันนี่ยากนะ สองคน ไปพี่น้อง ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ